ค่ะสวัสดีค่ะ เราจะตอบคำถามกันนะคะ คำถามแรกว่า สงครามที่เกิดขึ้นเป็นที่ที่มันเกิดเพราะอะไร คนที่ตรงนั้นมีกรรมร่วมกันต้องมาตายเพราะทำสงครามกันใช่หรือไม่ โลกในอนาคตจะเสื่อมสลายไปตามกฎไตรลักษณ์หรือไม่ หรือโลกจะคงอยู่เป็นดาวพระเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีสิ่งมีชีวิตแบบนี้ตลอดไปไม่เสื่อมสลายหมดไป คือ สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็เกิดขึ้นเพราะว่า กิเลสในใจคนเราใช่ไหมคะเพราะว่าอย่าง เราดูตั้งแต่สมัยที่ก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ แล้วก็ท่านตรัสรู้แล้วปรินิพพานไปแล้วมันก็มีสงคราม ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ใจของคนเราเนี่ยมันจะคิด เป็นธรรมเหมือนเหมือนกันหรือว่าคิดเป็นกิเลสเหมือนเหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ไอ้ความ อยากความอิ่มความพอของใจมันไม่มีเนี่ยค่ะมันก็ต้องเริ่มที่จะมีความขัดแย้งกันแล้วมันก็ต้องมีสงครามเกิดขึ้น แล้วอย่างอินเดียเนี่ยมันก็เป็นแคว้นที่ ติดกัน ว่าไปแล้วมันก็คงเป็นพี่น้องกันมาทีนี้พออยู่ไปมันแน่นเข้ามันก็ออกไปหาที่ว่างๆอยู่แล้วมันก็กลายเป็นแคว้นติดกันประเดี๋ยวมันก็รักกันประเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกัน แล้วมันก็ทำสงครามกันทีนี้ สมัยก่อนนี้เนี่ย อย่างยกตัวอย่าง พวกศากยะกับพวกโกริยวงศ์ซึ่งอยู่ตรงข้าม คนละฝั่งแม่น้ำกันเนี่ยค่ะ พอหน้าแล้งมันก็แย่งน้ำในแม่น้ำกัน มันก็ลืมไปว่าน้ำในแม่น้ำเนี่ย ถึงมันจะแบ่งครึ่งกลาง มันก็ไหลซึมไปถึงกันได้ อีพวกหนึ่งก็เอายาพิษใส่เข้าไปฝั่งตรงกันข้ามก็นึกว่ามันจะได้ทำให้ฝั่งตรงกันข้ามตาย อียาพิษมันก็ซึมมาข้างตัวเองด้วยตกลงมันก็ตายกันทั้งคู่อะนะคะ ทีนี้พอถึงสมัยของพระพุทธเจ้าที่ท่านเริ่มที่จะ เผยแผ่ธรรมะได้และผู้คนก็เคารพนับถือท่านเนี่ย ท่านก็แทนที่จะให้ทำสงครามกันด้วยการที่มา เอาอาวุธมาแล้วก็ฆ่าฟันกันตายเนี่ยท่านก็เลยว่า <coughs> ให้ทำประลำขึ้นระหว่างเมืองสองเมืองนี้แล้วก็เชิญนักปราชญ์ราชบัณฑิตของทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้มาพบกัน <coughs> แล้วก็มีคนถามคำถามแล้วก็ผลัดกันตอบจนกระทั่ง ในที่สุดเนี่ยก็เป็นอันตกลงว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยชนะเด็ดขาด ทีนี้พอชนะปุ๊บ มันก็ไม่ได้ทำสงครามรบพุ่งกันไอ้ฝ่ายชนะเนี่ยก็จะต้องตั้งนักปราชญ์ ไปสอนฝ่ายแพ้ให้เขาทำ อย่างยกตัวอย่างเขามีข้าวเยอะข้าวเก็บไว้เฉยๆบางทีมันก็จะ เป็นตัวขึ้นมาแล้วมันก็มอดไปกินหรืออะไร ทีนี้พวกที่ฉลาดเนี่ย <coughs> เขาก็อาจจะเอาข้าวเนี่ยมาทำเป็น ขนมหรือเป็นอะไรที่มันเก็บได้ทนนะคะ <coughs> ก็มาสอนทางฝ่ายนี้ไอ้ฝ่ายแพ้นี่ก็จะต้องเอา ไอ้ ของ ข้าวหรือว่าผลไม้สดอะไรที่มีเยอะเนี่ยส่งมาเป็นบรรณาการ ทางนี้ก็มีวัตถุดิบเพิ่มขึ้นก็จะเอาไปทำเป็นของที่เก็บได้นานคงทนเอาไว้ มันก็สามารถที่จะขายได้ราคาดีขึ้นแทนที่จะเน่าแล้วก็ทิ้งเสียไปทีนี้ไอ้ฝ่ายแพ้เนี่ย มันต้องส่งวัตถุดิบไปให้เขา มันก็ขาดแคลนแต่ว่ามันก็จะเริ่มทำไอ้ของวัตถุดิบเหล่านี้ให้เป็นของที่คงทน ได้ราคาดีขึ้นนี่ถ้าเผื่อมันตั้งอกตั้งใจมันเรียนรู้จากเขาแล้วมันก็มีคนที่มีสติปัญญาไปทำอะไรเพิ่มขึ้นอีกหน่อยมันก็รู้สึกว่ามันฉลาดมันก็ไปท้ารบกับเขา ก็นักปราชญ์ราชบัณฑิตก็มาตอบคำถามผู้คน มันก็อาจจะกลายเป็นผู้ชนะ คราวนี้ไอ้ฝ่ายชนะเดิมก็ต้องเอาวัตถุดิบส่งมาให้มัน แล้วมันก็ส่ง ผู้เชี่ยวชาญไปสอนให้ทำอะไรเพิ่มขึ้นตกลง มันก็ได้กันทั้งคู่คือหมายความว่าฝ่ายแพ้มันก็ไม่ได้ ล้มหายตายจากไปจนกระทั่งมันไม่มีกำลังใช่ไหมคะ แต่มันก็ ฝ่ายแพ้มันก็เพียงแค่ว่ามันเสียวัตถุดิบมันก็ต้องขยันทำมาหากินเพิ่มขึ้นเพื่อให้มีวัตถุดิบเพียงพอแล้วมันก็ทำเป็นของแห้งที่จะเก็บไว้แล้วก็มีราคาเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตกลงในการทำสงครามเนี่ยมันก็เลยแทนที่มันจะเสียหายหลายแสนมันก็ได้ความ งอกงามขึ้นทั้งคู่มันก็ดีขึ้นแต่พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานนานๆไปไอ้กิเลสมันก็ชนะอีกแหละมันก็ทำสงครามด้วยการฆ่าฟันกันอีก เพราะว่า ประชากรมันก็จะล้นโลกมากขึ้น ก็สงครามแต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันก็ดีเพราะว่าบางทีเราสอนมัน จิตใจมันมีกิเลสมากซะจนกระทั่งมันไม่ฟังมันก็ต้องทะเลาะกันตีกันตีกันตายกันไปข้างหนึ่งจนกระทั่งในที่สุดแต่ก่อนนั้นไม่เชื่อทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่จริงนรกสวรรค์ไม่มีมันไม่เชื่อแต่พอหลังจากที่มีสงครามมีการฆ่าฟันกันตายมันเห็นชัด มันก็ต้องเชื่อเองอะเพราะเรื่องนี้มันเป็นสัจธรรมที่ใครจะไปเถียงก็ไม่ได้ มันก็กลับมามีศีลมีธรรมกันบ้านเมืองก็สงบร่มเย็นไปเพราะฉะนั้นที่ถามบอกว่าใน อนาคตเนี่ยค่ะโลกมันจะเสื่อมสลายไปตามกฎไตรลักษณ์หรือไม่มันไม่เสื่อมสลายไปแล้วค่ะแต่ผู้คนที่มันเกิดในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะเสื่อมสลายไปตามกฎไตรลักษณ์เพราะว่ามันฆ่ากันจนทุพพลภาพจนกระทั่งมันพิการจนกระทั่งมันตายไปจนกระทั่งโลกนี้มันก็จะหลวมอาหารที่ขาดแคลนที่อะไรต่ออะไรแล้วก็มันก็ไปทำให้ อย่างเป็นต้นว่าต้นไม้เล็กๆแทนที่จะได้ขึ้นดีมันก็เผาซะ ตกลงป่ามันก็ไม่ดีดินมันก็ตายไปอะไรต่ออะไรมันก็เสื่อมไปและในที่สุดมันก็ค่อยๆดีขึ้นมาอีกผู้คนที่น้อยลงน้อยลงมันก็ทำความเสื่อมให้กับโลกน้อยลงไปโลกมันก็ร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมามีต้นไม้มีอะไรต่ออะไร น่าอยู่เหมือนแต่ก่อน แล้วพออยู่แย่งกันอาหารการกินมันค่อยล่อยหลอไปมันก็ฆ่ากัน แล้วก็มันก็เสื่อมสลายไปภาคนึงแล้วมันก็ดีขึ้นมาใหม่มันก็เป็นวงจรอยู่อย่างเงี้ยนะคะวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น โลกก็ยังคงอยู่แล้วก็เป็นดาวพระเคราะห์ดวงหนึ่งสิ่งมีชีวิตมันก็คงตอนแรกมันก็ล้มหายตายไปจนกระทั่งเหมือนตอนที่โควิดเกิดขึ้นใหม่ๆเราก็จะพบว่าไอ้ที่เรือบินเยอะแยะรถยนต์เขม่าเยอะอะไรต่ออะไรมันก็น้อยลงจนกระทั่งโลกนี้มันสดใสไอ้สัตว์ทั้งหลายที่มันล้มหายตายจากไปมันก็เริ่มที่จะ มีชีวิตขึ้นมาแล้วมันก็มี ไข่ของมันออกเป็นลูกเล็กๆมันก็เราได้เห็นแหมสดชื่น รื่นเริงกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาพักใหญ่และตอนนี้มันก็เริ่มต้นอีกแล้วเพราะว่า มนุษย์เราก็เริ่ม เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นก็ทำให้ไอสัตว์พวกนี้มันก็แย่ไปอีกเรือบินก็เริ่มบินมารถยนต์ก็เริ่มเป่าควันดำอีกมันก็เป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปห่วงหรอกค่ะว่าโลกนี้มันจะเสื่อมสลายไปหมดหรือว่ามันจะยังเหลืออยู่หรือจะยังไงข้อสำคัญคือเราก็ วนเวียนที่จะเกิดขึ้นมาอีกไต่ขอบกระด้งอยู่อย่างนี้เรื่อยๆหรือว่าเราจะคิดว่า ไม่เอาแล้วอีขอบกระด้งที่เป็นวงกลมเนี่ยเราตัดมันออกแล้วเราเอาสติขึงให้มันกลายเป็นเส้นตรงของอริยมรรคมีองค์8ที่เราก็จะพ้นทุกข์จริงๆแล้วเราก็มาเกิดเวียนวนอยู่ในขอบกระด้งนี้นะคะมันก็จะได้สบายกว่าถ้าเกิดเราคิดอย่างนี้เนี่ยค่ะโลกนี้ก็คงจะดีขึ้นแล้วก็คุณภาพของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะเป็นยุคที่มีพระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่แล้วก็อะไรๆมันก็ดีขึ้นแทนที่จะสงครามฆ่าฟันกันก็กลายเป็นสงครามด้วย สติปัญญาทำให้มันได้ มีความรู้ความเฉลียวฉลาดเพิ่มขึ้นนะคะ